อ๋อครับยกดำเรียบร้อยครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้ ถึงที่หมาย ซ่อมแซมสิบกิโลเมตร ถูกพังครับพี่น้องเทราดดูเที่ยวหนึ่ง เจ็ดได้ครับร้อยสี่สิบ นี่แม่รถนี่ไม่ค่อยเกตคักพี่น้อง พายาพายังออกดีเบิดเลยเนี่ยพี่น้อง นี่แหละรุ่นเนี่ยค่อยคักดิ ร้อยสี่สิบ มันเลอะ
นี่ส่องไปส่องมันเนี่ย
เนี่ยครับ อันนี้ก็เลิกงานพัก นี่ว่าครับเบ็ดอ่ะ
แม่น
โอ้ ไอ้ขี้พัก ปลาตัวใหญ่เลยพี่น้อง มีรถน้ำบ่ยากเลยพี่น้องนี่ มีน้ำอาบมีน้ำใส่ครับอยากอยากเอาน้องไหนดูเอาเลยครับนี่ <laughs> อยากได้หมองไหนดูเอาเลย น้ำใส่ครับ น้ำอาบ เราต้องคิดยาก
นิ่งก็สั่นแล้วสั่นรับ อันมันเดือนแจ้งอะนะ
บ่ได้ฝันเห็นเป็นตัวเลย
อันเห็นเฮ็ดคูรูอยู่ อันโอ้เพิ่นมาอัน อัน เห็นน้ำที่บอกเลยพากันว่าอยู่อันนั้นนี่จนเหี่ยวสิหยอดย่านหลายอู้กูเจอของแล้วว่าซั่นว่าตื่นขึ้นมา
ผู้ย่างขึ้นบันได
ว่าซั่นดำคือลือว่าซั่นย่างขึ้นบันไดนี่ว่าซั่น
บ่กล้านอนเลยมันน่ะ
นอนนอนนั่นนอนสองคนนอนนิ่งอยู่ กะกะกะครอบเพิ่นอยู่นี่มีจะมีต้นไม้ไง
ว้าวว้าวไปเดี๋ยวให้
ต้นไม้บักใหญ่เลยต้นนั้น จากกันมา
เพิ่นให้เลขบ่บัดนี้
บ่ให้นี่ มานอนคืนแรกอยู่นี่ก็ จักมันไปเอาแหวนทอง ไผบ่ได้เอาเนาะนอนอยู่นี่ละฮ้อนนอนอยู่ข้าง
ครับ
มือขึ้นแรก อันผู้ผู้ยิ่งมาญาติเอา ดึงเอาแหวนข้ามือนี่ล่ะ
อืม
เอามาเอามาของข่อยของข่อยว่าซั่น เอามาว่าซั่นแหวนแหวนอยู่ไสว่าซั่นแหวนอยู่นิ้วมือนี่แหละว่าซั่น
ฝันน่ะ
ฝันดึงเอาบ่ได้แล้วไปบอกหมู่มาพุ่นน่ะ
อืม
ถือมีดคือหยังมาสิมาฆ่า
อืม
อืม ขนาดครอบแล้วก็เลยพี่
ชอบแล้วก็ได้ และยามมันกินเหล้าเด็กน้อยซุมมันก็ เทเหล้าเทยา ให้เบิดล่ะ
รถเกียร์ก็นอนนี่วะนอนหนารถวะรถเกียร์ก็เลย
นอน นอนหน้ารถไผหน้ารถมัน
รถเกียร์ก็นอนหนารถ
แม่น
อืม
หน้ารถหัวลากนั่นล่ะ
โอ้เอาหัวลากไปซื้อกับเขาใช่ไหม
แม่น
โอ้ <coughs> บักลงบ่
บักหลงล่ะ
โอ้
หัวลากบุกลงแม่นบ่นี่
แม่น
แม่นเสียกันนะครับ
มาเห็นท้ายคลิปว่าหัวลากบุกลงนี่จอดคู่กันกันนะ หัวลากบุกลงครับพี่น้อง
วันนี้เขาไปเห็นแล้วก็บอกว่า
เฮ็ดหยังกินแล้วครับนี่มื้อนี้ลาบวะ
ถ้าเขาสิเฮ็ดเมนูอิหยังบุ
อืม
คือมันมันเขาไปซื้ออยู่บ่หรือจั่งใด อันนี้คือแม่นเขาสิเฮ็ดหลอดตัว
เห็ดหลอดมันก็ฟาดฟักเห็ดสมมาแล้วต่อจะดู สมแซ่บนะ
สมบ่มีไผเฮ็ดแล้วอยู่นี่
มื้อกับบ่ว่างแล้วที่มื้ออื่นกัน
มื้อมื้ออื่นก็สิยาวแล้วมื้ออื่นน่ะ
ยาวไผยาวมาน่ะติ
รดน้ำก่อนแม่นบ่ครับนี่
แม่น
กับเบไปน้ำเจไปน้ำ
รดน้ำเปียกไปนำ
เฮ็ดเทื่อละก็หน่อยแม่นบ่ครับนี่
แม่นเฮ็ดเป็นล็อกเป็นล็อก
เฮ็ดเป็นล็อกไปล็อกไป
ต้นกลับรถได้ก็กลับไปก็มาเหมือนกัน
ขึ้นยากขึ้นหม้องกลับรถพุ่นน่ะ โอ้ยเป็นตาย้าน
รถน้ำมันก็คือรถป๊อกเนี่ย
เบรกบ่อยู่เดะลงหั้นน้ำใส่น้ำมันขึ้น
ได้ได้ยังรีบในครั้งนี้
โอ้มัน มันก็ม่วนแท้ บ่ได้
เครื่องเขานี่เผาเดียวบ่นี่ คันนี้
เดี๋ยวของเงิน
สอง
สามเอ็มมันนี่ สองร้อยสี่สิบบ่
เนี่ย น้ำเต็มเต็มเลยออกเกือบสองแข้งเลย
อืม
เต็ม
น้ำมันเพื่อบ่ที่
เต็มเต็มคนละเต็มข้อคนละ
เวลาแล่นมันเบียดมันกับเพื่อบ่ป๋ามันแหย่รถบุ๊บบุ๊บบุ๊บบับบ่รถน้ำบ่เปลี่ยนมันบ่
เป็นจั่งใดก่อ
มันกับเพื่อมบ่เวลาเราเรียนมันดันรถ
มัน
โอ้
มันแย่บ่
ดันรถบ่
มันสะเทือนบ่ติ
เออ
มันเสียบ่จั่งซี้บ่
ครับ
ฮะ
เขาก็บ่เล็ดถึงแล่นปานนั้น
บ่
แล่นมาธรรมดาค่อยแล่นมาแหม บ่ได้แล่นเต็มที่
อืม
บ่กล้าแล่นดอกรถน่ะ แต่ค่อยพากันกิ้งยางมาจั่งซี้นะ ส่วนมากก็สิเป็นมิตซูนั่นล่ะ แม่นบ่
ครับ
เกียน่ะ มันก็อยู่กับคนนั่นแต่งดอกว่าเนาะ คนรักษารถ
เสร็จเรียบร้อยครับ กลับบ้านครับผม ไกลอยู่นะครับพี่น้อง กว่าจะถึงบ้านในค่ำพอดีครับ ที่เราทำอยู่โคกคอนนั่นบริษัทพ่อครับของพ่อ